ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ
น้องนิสลาฮะพูดถึงสงกรานต์ที่พระประแดงแล้วนะครับก็จะอดพูดไม่ได้ว่าตอนเทศกาลสงกรานต์13
อ่ะ ค่ะ อืม
14 15 16 เนี่ยนะครับ
ที่ผ่านมา
พี่หนุ่มก็ทดสอบการเดินทางไปว่าที่ไหนที่เขาเล่นสงกรานต์เนี่ยน้อยที่สุด
อ่า
คือเราจะไม่ไปที่คนเยอะ
อืม
เพราะว่าหลายคนเนี่ยไปโอ้โหเนี่ยสีลมเอยถนนข้าวสารเอยวัดโพวัดพระเชตุพนเนี่ย
ใช่ ไปกันแบบเยอะแยะปวดหัว
เยอะ พี่หนุ่มก็ทดสอบลองเดินทางดูว่าที่ไหนคนจะน้อย
อืม
ก็เดินทางจากบางบัวทองไปเส้นทางสุพรรณบุรี
ค่ะ
ไปออกอำเภออู่ทอง ไปออกอำเภอสองพี่น้องไปออกอำเภอกำแพงสิบหมื่นก็คือกำแพงแสน
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปออกนครปฐมไปเพชรเกษม
อืม
ไปโพธารามไปราชบุรีแล้วก็ไปที่หนองยาปล่อง
ค่ะ อ่า
เส้นทางสายนี้ไปออกแก่งกระจาน
ค่ะ
น้องสลาฮะ
ทำไมคะ
ก็มีการเล่นสงกรานต์แต่เขาเล่นแบบสบายๆฮะ
เล่นยังไงล่ะสบายสบาย
คือ รถผ่านมาปุ๊บเนี่ยนะฮะก็จะมีเด็กๆมาดักรถใครจอดเขาก็เล่น
อืม
ใครไม่จอดก็แซงไป
ปล่อยไป
อันนี้ไม่ต้องกลัวรถติดเลย
อืม
พี่หนุ่มก็ไปที่เขื่อนอ่างเก็บน้ำแก่งกระจาน
ค่ะ
ก็ไปวิ่งรอบเพื่อสำรวจดูที่พักเต็มหมดฮะแต่การเล่นสงกรานต์น้อยมาก
อืม ค่ะ
แล้วสังเกตได้ตอนนี้ที่เขื่อนแก่งกระจานเนี่ยน้ำมันลดน้อยถอยลงไปเยอะมากจะเป็นเพราะว่าปล่อยน้ำมากหรือเป็นเพราะว่ามันแล้ง
อืม
อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ
ค่ะ
แต่ส่วนในแม่น้ำเพชรบุรีนะครับเส้นทางที่จะเข้าแก่งกระจานเนี่ยเลยไปนิดนึงฮะในเส้นทางสายที่จะไปวัดถ้ำเสือ
อืม
เส้นทางสายนี้เนี่ยทุกคนถ้าไม่รู้จักข้อมูลเนี่ยจะไม่กล้าเข้าไป
ค่ะ
มันจะเป็นป่าน้องชลาถ้าไปกลางคืนยิ่งกลัวแต่น้องนิสลาเชื่อไหมว่าเส้นทางสายนี้มีที่พักเป็นโรงแรมหรูๆเลยเนี่ยประมาณ
อืม
5-6 ที่
อ๋อค่ะ
แทบไม่น่าเชื่อติดกับแม่น้ำเพชรเลย
เต็มทุกที่
คุณ คือเต็มหมดเลยแต่ว่าคนที่มาพักที่บริเวณนี้ส่วนใหญ่มาจากไหนทราบไหมฮะ
อืม มาจากไหนคะ
ภาคใต้
อ้าว
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพัทลุง
อ๋อ
นครศรีธรรมราช
ค่ะ
และ แถวแถวปัตตานี
อืม
มาพักที่นี่กันเยอะมากเลยพี่หนุ่มเข้าไปเที่ยวเข้าไปสำรวจไปหาข้อมูลมา เขาบอกว่า หลายๆท่านเนี่ยไม่ทราบว่าบริเวณนี้เนี่ยมีที่พักและเป็นที่พักดีๆเงียบสงบสำหรับท่านที่ชื่นชอบ ความสงบและพักผ่อนจริงๆออกมาตอนเช้าวิ่งจ็อกกิ้งโอ้ยน้องนิสลาตื่นมาปุ๊บเนี่ยมีกาแฟโบราณมีขนมครกมีปลาท่องโก
อืม ค่ะ จ็อกกิ้ง มีความสุข อืม
นั่งอยู่ในห้องแอร์หรูๆแต่รับประทานของโบราณคิดดูว่าหาได้ที่ไหนอ่ะ
อ่าก็หาได้ที่เนี่ยละจ้ะ
ที่นี่ละ
นะเอาก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะคะ
ครับ ถูกต้อง
หลายหลายแต่
ก็เลยมาเล่าให้ฟังไง
หลากหลายรสชาติอ่ะ
มาเล่าให้ฟังไงเพราะว่าเดี๋ยวท่านอาจจะมาดูปีหน้าอาจจะตับเอ๊ะเนี่ยคุณหนุ่มกับน้องนิสลาพูดเนี่ยลองไปเส้นทางนี้ดูบ้างซิ
ใช่ อ่าใช่
นะครับ
นะ
ก็เป็นอีกเส้นทางเป็นทางเลือก
อ่ะอีก
ให้สำหรับแฟนๆรายการของเรานั่นเอง
ปีหน้าวันสงกรานต์ปีหน้าก็เลือกไปที่นี่ดูบ้างนะ
จ้า ลองดู
อ่ะเวลาวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะพี่หนุ่มเอาเป็นว่ารายการเที่ยวทั่วไทยไปกับรัฐสภานะคะอยู่คู่กับสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภามาทั้งหมด
ขา ค่ะ ค่ะ
นานหลายปีเหมือนกันนะคะแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยตั้งแต่วันที่
นานนะฮะครับ
18 เมษายน 2537 นะคะเมื่อวันที่
ค่ะ
18 ที่ผ่านมา
ค่ะ
18 เมษายน 2555 เราครบ 18 ปีค่ะพี่หนุ่ม
ถูกต้อง
นะคะปีนี้ก็ถือว่าเราก็อยู่คู่กับเขาเรียกว่าสถานีของเรา
น้องนิสลาฮะเราสอง
ก็โตเป็นสาวแล้วอ่ะ
คนที่จัดคู่กันมาเนี่ยน้องนิสลาจำได้ไหมว่ากี่ปีเราจัดกันตั้งแต่ปี
อ่า
2539 ใช่ครับ <laughs> ขออภัยฮะ49
<laughs> กำลังจะบอกว่ายัง ตอนนั้นยังอายุไม่เท่าไหร่เลยอ่ะ
2549 2549จนกระทั่งปัจจุบันเนี้ย6ปี
49 50 51 52 53 54 55 56
ครับ ครับ
โอ้55 6 ปี
เห็นไหมครับว่า ลืมแป๊บเดียว
ใช่
6 ขวบเข้าไปแล้ว
ใช่
เราสองคนก็ยังมาเจ้าเจ้าเจ้ากันอยู่
เหมือนเด็กกำลังโตกำลังหัดพูดกำลังหัดเขียนกำลังจะขึ้นพี่จะเป็นพี่ปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ถึงอย่างไรก็ตามนึงสลาฮะพี่หนุ่มก็ต้องพยายามเดินทางที่จะเก็บเกี่ยวเรื่องราวต่างๆมาให้แฟนๆของเราฟังอย่างไม่หยุดยั้งเลยครับ
นะคะ ค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณพี่หนุ่มนะคะอุตส่าห์มาเล่าเรื่องราวของช่วงของวันสงกรานต์มาเก็บเกี่ยวให้เราฟัง
ครับ ครับ
และเดี๋ยวเอาเป็นว่าสัปดาห์หน้าเราสองคนมาเจอกันใหม่นะคะ
ค่ะ ครับผม
วันนี้เวลาหมดจริงๆเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีครับ